ครับสวัสดี FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์แหล่พารวยครับมาฮอดมาถึงแล้วครับบ้านพ่อน้องฟิล์มแม่น้องฟิล์ม มื้อนี้นำพาทุกท่านมาเอาความฝันจากเพิ่นพี่น้อง มาเอาความฝันมีแต่ฝันช็อตเด็ดตัวไหน มันมีการจุดธูปครับพี่น้องมีแต่ความฝันล้วนๆ มื้อนี้มาเอาความฝันจากพ่อน้องฟิล์มแม่น้องฟิล์มและน้องฟิล์มพี่น้องมื้อนี้แดงจึ่งขึ่งเลยครับพี่น้องพูน
ฝันบ่
แดงจึ่งขึ่งเลยมื้อนี้
มานี่เร็วๆมานี่เร็ว
ก็จะไปชมคลิปนั้นขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากทั้งช่องอาจารย์แหล่พารวยครับ
ตีกวางจังได
ช่วงนี้หัวลมหนาวกำลังมาพี่น้อง รักษาสุขภาพร่างกายเด้อพี่น้องโรคภัยเหตุอะไรอย่างไรก็บอกโควิดกันยังบ่ทันจางปานใดครับ ไปใส่มาใส่ใส่แมสพี่น้องเด้อเป็นห่วงสุขภาพร่างกายของเด้อพี่น้อง มาครับมาฟังนำมาแหล่อาจารย์แหล่พารวยมาครับ
เดี๋ยวเขาก็ฝาก
พ่อน้องฟิล์มแม่น้องฟิล์มเพิ่นสิฝันว่าจังไดพี่น้องช็อตเด็ดอยู่หม่องไหนติดตามรับชม
ความฝันบ่
มาพี่น้อง มา
ไปเข้าฝันแล้ว
ยังอยู่บ่ทันฝันลูก
เบิดความฝันแล้ว เบิดความฝันแล้ว โอ้
เบิดเครื่องฝัน
ยได้บ่นอนเลย
เบิดเครื่องฝันแล้วไม่อยากฝัน
บ่อยากฝันบอกลูกเลขมักเลขตัวใดลูก
บอกตาแหล่ด้วย
อีหลามักเลขตัวใด เอ้า
บอกเส้นเดียว
ตัวใดลูก บอกดังๆลูก อีหลาเสียงดีๆ ตัวใดลูก เร็วๆเร็วๆ FC ถ่ายเบิ่งอยู่ลูกเร็วๆ ตัวใดลูก
แล้วไปที่มันแจ้งอย่างนี้
อีหลามักตัวใด
เอา
ยัง
บอกกันบอกกันแม่กัน เดี๋ยว
อีหลามักตัวใดลูก
ถ้าพี่บอกตาแหล่จะได้กินไอศกรีม
น่าเย็นๆ บอกไหม
มักแม่นบ่
แม่นบ่
แม่นล่ะเนาะบ่แม่นอันไหนนี่งั้นแต่เนี่ย
บ่แม่นดอก
แม่น
ตัวใด
อีหลามักตัวใดลูก
เดี๋ยว
ตัวใด ฮะ
ฮะ
ตัวใดก่อน
ไม่คือบอก
ฮะ
บอกให้บอกแห้งๆเนี่ยพอบ่ได้ยินเมื่อกี้บอกตัวใดก่อน
เอามาหากันเลยหาน้ำหาแต่แรกได้อยู่
งั้นอาหารตะแหล
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ากินไอติมหิได้หลายแท่งเลย
เออได้หลายๆแทงเลยน่ะ
หกเก้า
ฮะ
หกเก้า
69พี่น้อง
เอาบอกอีกแล้ว
นนท์เปิดโชคเพิ่งลงมานี่
ยาวอะไร
เกี่ยวเขาเนาะค่ะ สวัสดีค่ะก่อนอื่น
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เอาได้ค่ะว่าเกี่ยวเขาเนาะค่ะ ก็เลยบ่ค่อยได้มา
จ้า
อันเป็นจังไดเนาะเกี่ยวเขา คุณแม่
โอ้มีแต่ไฮละไลแม่จ้า <laughs> ลุยน้ำพร้อมจ้า
เต้
จ้ามันเลยลำบากเพราะมันบ่มีหม่องว่างต้องเอากะละมังใส่แล้วก็ ไปว่างใส่คันแท่จ้ะมันก็ไกลเนี่ย
บาดนี้อัน ฝันแล้วบ่ค่ะ เดี๋ยวเพิ่มเติมบ่ความฝันเฮา
กะ ฝันอยู่จ้า
ฝันเติมบ่ฝันว่าจังได
จ้าฝันตื่ม กะฝันว่าอัน มื้อไอ้ ยามมื้อคืนเนาะจ้ะฝันว่าอันไปสั่งบักทั่วเขาเจ้าไว้ว่าซั่น
อืม
ไปสั่งบักทั่ว บัดนี้ก็ท่าเอาเขาเจ้าเลยว่าห้วยคันสั่งบักทั่วนี่เขาไปในเมี่ยงน่ะฉีดวัคซีนไปว่าซั่นเขาเจ้าบอกหนูหนูเลยว่าโอ้ฉีดแล้วเด้
อืม
หนูว่าฉีดแล้ว แต่ว่าไปฉีดอีกหม้องนึงนี่เขาเจ้าว่ามีประกันพร้อมเด้ว่าซั่นประกันอุบัติเหตุอิหยังพู้นล่ะไล่ไปในความฝัน แต่ว่าอั่นมันบ่เกี่ยวกันกับวัคซีนอันนี้แหมจ้ะแต่เพิ่นว่า
เออ เออๆ
ค่าประกันอุบัติเหตุน่ะก็1,000เพิ่นว่า แล้วนี่ค่าประกันคันแม่นโตตายหรืออิหยังนี่ล่ะเพิ่นก็สิเสียให้แต่ว่าหนูก็จำบ่ได้ว่าเพิ่นไล่เป็นเท่าใดหั้นนะ
อืมๆ
อืม
บัดในความฝันหนูก็เลยถามโอ้ สิได้บ่น้อถั่วปีว่าซั่นหนูก็นั่งท่าอยู่โดนเติบในความฝันหนูน่ะ
ทั่วปี
บัด จ้าบักถั่วปี หนูก็เลยเหลียวเห็นสามล้อคันหนึ่งเอ้าเขายายเลามานั่งท่าผู้ใดมานั่งอิหยังเลาก็นั่งเดียวโผล่คอมาทางหนู บัดนี้เขาเจ้าเลยว่าอ้าวอีหล่าโตบ่สั่งบักถั่วเขาเจ้ามาท่าโตแต่โดนแล้วว่าซั่น
อืม
บอกว่าบักถั่วปี เอ้าเขาเจ้ามาถาหนูบ่จ้าเออโตสั่งบักถั่วบ่แม่นบ่เพิ่นว่าแม่นจ้าว่าซั่นหนูก็เลยย่างไป โตบ่สั่งบักถั่วแม่นจ้าเอาน้าบ่อันมาส่งบักถั่วแม่นเอ้าหนูก็บ่ได้สั่งกับผู้นี้ว่าซั่นในความฝันหนูหั้นนะแล้วก็เหลียวเบิ่งหนูโดนหนูก็เหลียวผู้ใดมันยืนท่า
อืม
ชะโงกคอเหลียวเบิ่งหนู เพิ่นท่าเอาบักถั่วให้หนูว่าซั่นในความฝันน่ะ
อืม
บัก
อืม
บ่แม่น
ถั่วปีหนูสั่งไว้ห้ากำ
หากรรม
จ้าห้ากำแต่ในความฝันหนูบ่ได้สั่งกับแม่หญิงผู้นี้ แต่ว่าผู้นี้ขี่สามล้อมาหาหนูมายืนท่าแต่โดนแล้วว่าซั่นหนูก็ว่าผู้ใดมาเหลียวเบิ่งหนูในความฝันน่ะ
อืม อื ม
อืม
หาบักทั่ว
ยืนท่าบักถั่วให้
อืม
บักถั่วห้ากำว่าซั่น
ทั่วห้ากำ
จ้า
ก็สิบ่หาเก้า
เป็นแม่หญิงแม่หญิงก็บ่ถือประมาณคนวัง40กว่านี่ล่ะ
<laughs>
<laughs>
ทั่วห้ากำ
แม่ยิ่งก็สิบ่ตีหาเขาเลขที่ฝันมารอบแรกล่ะ
ว่ารอบนั้นก็เนื้อห้าถุงหนูก็ยังว่าอยู่บัดนี้บักถั่วอีกห้ากำบักถั่วปีว่าซั่นท่าเอาบักถั่วให้หนูน่ะแม่หญิงผู้นั้นน่ะ
อืม อ๋อค่ะเอา
ขี่สามล้อมา
ฝันเห็นเนื้อนี่ฝันดีเดะฝันเห็นเนื้อนี่
แม่นบ่จ้ะ
แม่นๆ
ฝันดีตัวสิโชคตัวฝันเห็นเนื้อ
ฝันว่าได้เนื้อได้หยังนี่ฝันดี
ยุบปากเรียกว่านึงนี่เพิ่น
ได้เนื้อสองกำแล้วว่ะ
เนื้อสองกำ <laughs> ว่าสิว่าอันขอดกระเป๋ามีส่ำนี้แล้วสิว่าสิจั่งซี้ล่ะว่างั้น
เออหลงหลงคำเว้าว่าเถียงกว่ามัน
จ้ะ เนื้อสองได้เนื้อสองกำว่าซั่นว่า
แม่น
เออเนื้อสองกำเพิ่นหลงเว้าเนาะ บาดนี้ไปเกี่ยวเขาคือว่าอั่นเห็นอีหยังก็ ที่เว้าให้ฟัง
แต่ว่าหนูเอิ้นอันพ่อน้องครีมเบิ่งจ้ะมันเป็นห่อมหยังคือห่อมค่ะว่าหมาน่ะห่านก็บ่แม่นดอกจ้ะมันเป็นห่อมคือจั่งเที่ยวอยู่ตลอดห่อมบักใหญ่เลยจ้ะประมาณค่าพี่ละห่อม ห่อมอุลูดยาวไปหม้องหนูไปเกี่ยวข้าวอะแหม
ความคืองูใหญ่นี่บ่ค่ะ
บักยาวเลยจ้ะแม่นจ้ะ
คืองูใหญ่
แม่นเพราะว่าคือจั่งเพิ่นเที่ยวทุกมื้อนี่แหม
อ๋อ อืม
คันว่าเที่ยวนี่ป่าเขาสิมุ่นบ่คันเป็นว่าเป็นหมาคือสิบ่ตรงจั่งซั้นดอกหนูว่า อันนี้ตรงอุลูดๆไปเลยคันหมามันต้องไปจั่งซิกแซกก็ยังว่าป่าเขาล้มอันนี้แปลนไปเลยแหมจ้ะแล้วก็เป็นน้ำไปคือจั่งเพิ่นไปทุกมื้อจั่งซี้แหม
อืม อ๋อ
หนูเลยเอิ้น พ่อน้องครีมไปเบิ่ง
โอ
นี่ล่ะช็อตเด็ดพี่น้องมองสิ
้
ไปเรา
ได้ตามกันก็มื้อนี้
พา
ไปดู
อยู่
ล่ะพี่น้อง
ไปเบิ่งแหน่ค่ะ
ป่าเขานี่ล่ะจ้ะหม้องผู้หนูเกี่ยวข้าว
พาไปดูหน่อยครับ
พาไปเบิ่งแหน่มันเป็น
นี่ล่ะจ้ะจ้าจ้า
ไปนำไปเบิ่งห้อย
จั่งใด บ่แม่นห้อยพญานาคบ่
จ้า ใหญ่อยู่เดะจ้ะหนูก็โอ๊ยขนคิงลุกพี่ล่ะจ้ะ
อืม
ความใหญ่
ซ้ำร่องมันเลยครับนี่
บ่ใหญ่อันนั้นดอกประมาณเท่านี้ล่ะ นี่แหละ
นี่ซ้ำร่องลงหน่อย
เดี๋ยวก็รู้
ค่ะไปเบิ่ง
ตามไปดูครับพี่น้อง
มันอลาดอลาดไปน่ะ
ค่ะเอาแม่น้องพิมพาไปเบิ่งเลยเด้อค่ะเด้อ
จ้า
มาครับนำไปเบิ่งห้อยพิสูจน์ห้อยเฮาเดี๋ยวก็รู้ว่าห้อยอิหยังนะพี่น้องเนาะ
ถุงเนาะที่หนูฝันเหมือน
ฝันวางใดก่อน
ก็จะไปด้วยทีนี้ เอา
ฝันวางใดก่อน
เนื้อแห้งน่ะ
โอ้มือหน้าแห้ง
จ้าอันนั้นเมื่อได้แห้งหนูฝันว่าหนูเก็บเนื้อแห้งแล้วป้าเนื้อแห้งก็ต้องหนูว่าซั่นเก็บออกแล้วมันได้หาถุง
เออ
ที่หนูฝันน่ะ บัดนี้มื้อวานนี่นะมื้อวานนี่หนูฝันนี่
อืม
ไปฝันไป
ฝันว่ามีคนเอาบักทั่วปีมาให้
เออ
สั่งกับแม่ยิ่งอีกผู้หนึงตอนนี้อีกผู้หนึงมายืนเฝ้าท่าหรือว่าเขาจะมาเบิ่งหยังมาหาผู้ใดว่าซั่น
อ๋อ
แล้วก็วันหนูของบ่ได้สั่งกับแม่ยิ่งผู้นี้
เออ
สั่งกับไผนี่ล่ะ เขาเลยว่านั่นเจ้าสั่งบักทั่วปีไปเอาแม่เพิ่นทาถ้าโดนแล้วว่าซั่น
ทั่วปี
แต่บักทั่วหากำนะว่าซั่น
อืม พุ่นพี่น้องของเขาเพิ่นพี่น้อง FC ทุกท่านพุ่นเพิ่นกำลังขนเขาครับพี่น้องมาลุยโดยเฉพาะเลยมื้อนี้ ผมนี่ไม่เลี้ยงกับปลาเขามักแท้ๆกับปลาเขานี่ FC ทุกท่าน
พากันนอนทางรถอีแต๊ก
ว่าเอาที่นอนบ่ครับเนี่ย
จ้าใช่หมองนอนบ่ค่ะนี่
หมองนอนจ้า
ผมนี่มักคักแท้ๆลงปลาเขาลงให้หน้า
พิมพ์กับคุณแม่นอน
ดูสิมักพี่น้อง
จ้านอนทางรถอีแต๊กจ้า
นอนตั้งแต่อีแตก
มันจึงได้บรรยากาศพี่น้อง
เย็น
เพราะว่ายายยายกับปูเพิ่นนอนเถียงหน้า
นั่นในบรรยากาศผมแท้ๆมักแท้ๆกับให้หน้ากับปลาเขานี่
ๆถ้าตาม
นั่นเลย
พุ่นพี่น้อง
โอ้นอนลึกพร้อม
พ่อน้องฟิล์มน้องฟิล์มเกี่ยวเขาพี่น้องเบ้ยมีแต่น้ำล้วนๆปานนั้นเขาเจ้าถามหาน้ำกันอยู่พี่มาเอาอยู่พี่ไปแหน่พี่น้องเลย
พายเรือเกี่ยวข้าวเลย
กำลังสิน้ำกันไปพ่อเยซิดนี่ก็มาน้ำเลยพี่น้องพอดีไปพ่อกันอยู่พุ่นล่ะหมอสัมผัสพุ่นล่ะก็ได้ชวนเรามานํพี่น้อง สิทธิ์คนนานา ว่าก็ไปนำไปเบิ่งห้อย ม่อมันว่าแน่ใจว่าเป็นห้อยอย่างพี่น้องต่อไปพิสูจน์กัน หมุนพี่น้องฟ้อนเขาว่างในให้หน้าบ่ได้เด้พี่น้อง ตรงว่างจังซี่นะครับ มีแต่น้ำอ่อนตอน คุณครับ เกี่ยวยากแล้วพี่น้องเลยหน้านี่ คุณนะ มีแต่ให้น้ำ ลงทงลงทาไปเลยพี่น้อง คุณเข้ากับ ตรงเดือบ้างนี่นี่นะครับ คุณ ว่างในคันแท่หน้าบ่ได้ว่างในไฮหน้าบ่ได้พี่น้อง คุณครับมิจะพรเขาอ่อนตอน บรรยากาศเกี่ยวข้าวพี่น้อง
<laughs>
เกี่ยวข้าวกลางน้ำพี่น้องเอ้ยผู้ใดว่าบ่มีน้ำมาเอาอยู่พี่เด้อ
เจนมือว่าอยากสิ เอาทางไหนล่ะจ้า บอกมัน ทางน้องหานพุ่นแหละ
ย่างขึ้นน้ำขึ้นไปเบิ้งเทิงก็ได้ครับ เป็นห้องเป็นห้องเลยครับ
บ่ได้เป็นห้องดี อันนี้บูเกี่ยวเข้ามาที่แรกบ้านได้บูนี่เป็นห้องบ่ได้มีห้อยลุยจังซี่ซ้ำมีห้องเดียวพร้อม
หมูยอง
โอ้พี่น้อง พี่น้องบ่แม่นห้อยคนยำเด้อ
หมูหยัง
เฮ้ย
โว้ย
นี่ครับนี่แม่นแม่นบ่นี่
เอ้า
ตายแล้วแมวมาบ่ได้
ยังไงละลูกยังไงละ
แม่ไม่ได้
นี่จ้ะ
ลูกแมวก็ได้
สิป้าเขาสิล่มอยู่สิแล้วจ้ะนี่
เนี่ยป้าเขาสิล้มลงป้าเขาเป็นเที่ยวถึงป้าเขาตายเลย
ตายเลยนี่อันพากันเกี่ยวเขาลุย
อืม
พากันลุยซื้อดิ
พุ่นพี่น้อง
อืม
ย่างขวไปเบิ่งท่าบนอีกก็มีอีก
เป็นห้อยยาวตรงเลยดิ
อืมอืม
ห้อยยาวตรงอันลาดไปเลย
มันห้อยยาวเลยพี่น้อง
อืม
บ่แม่นคนยำครับ 100%
ออลอดอลอดไปอันนี้กับยำบางเกี่ยวเขานะแม่จ้ะเพราะว่า
ค่ะบาดนี้มาเกี่ยวข้าวซอยแม่บ่ บ่ฝันจักเทื่อบ่น่ะ
นั่นแหละนั่นแหละ
เพิ่นก็มาซอยแม่จังซี่เนาะ
สรุปเลขนี่ก็เนื้อแห้งนำแม่นบ่จ้ะ
ค่ะ
เนื้อแห้งหนูก็ ตีเป็นตะเนาะว่าแม่น145บ่จ้ะ
145เนาะ
แต่ตอนนั้นหนูก็จำบ่ได้แต่ว่าอันทั่วนี่
บักทั่วห้ากำ
จ้าบักทั่วหากับแม่ยิ่ง
ผู้หญิงเอามาให้บ่
จ้าแม่ยิ่งมาให้ค่ะ
ห้ากำ สิบ่45จ้ะบ่
45จ้ะหนูก็มัก45เพราะว่าเป็นแม่ยิ่งแม่ยิ่งบ่เฒ่าเด้ล่ะจ้ะ
<laughs> มาคือ <laughs> น้องพิมเอ้ยมันฝันบ่น้อเลขหัน
แม่ฝันบ่บ่แม่นบ่แม่ฝันไป
ว่าซั่น เดี๋ยวนี้บ่ค่อยฝัน <laughs>
ในบรรยากาศพี่น้อง สัมผัสกันกลางไฮ่นาเลย
บางทุ่งนาเนาะ
กลางทุ่งนามีน้ำพร้อมพี่น้อง
คือยืนยัน
ผู้ใดว่าบ่มีน้ำ
เออมีแต่บอกว่าฉีดวัคซีนฉีดวัคซีนเข็มอันเขาเฮ็ดประกันเข็มละพันว่าซั่นน่ะ
เข็มละพัน
จ้ะ1,000ว่าซั่น
บ่10มาให้อีกบ่ค่ะ
มีส่วนเลยครับมีส่วน
จ้าบอกจ้ะ
พิจารณาซอยกันเนาะ แต่ว่าแม่น้องพี่มักละ145นี่เนาะค่ะ
จ้ะ จ้ะ
มาฝันย้ำอีกได้บักทั่วหากำ
จ้ะ
ก็คือเลยเนาะค่ะเนาะคือ
ทั่วหากัน <laughs> เพราะว่ารอบแรกก็ฝันว่าได้เก็บเนื้อออกจากกระด้งเก็บมาใส่ถุงได้ห้าถุงแม่จ้ะ
ค่ะอ๋อ
บัดนี้ก็ ฝันว่ามีแม่หญิงเอาบักถั่วมาให้ห้ากำว่าซั่น
พี่
อืม
ทาบักถั่วให้เด้อจ้ะบักถั่วปี
ต้องวิ่งหาเนาะงวดนี้
จ้ะ
<laughs> มันกำลังม่วน <laughs> ค่ะเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยบาดนี้
โอ้ยชุดงาม <laughs>
อีหลาลุยน้ำละค่ะบาดนี้ หยอกกันกับหมาล่ะค่ะ
ครับคลิปนี้ขอบคุณขอบคุณแม่น้องฟิล์มหลายๆครับ
จ้าขอบคุณ
ครับครับสวัสดีครับไปจะสัมภาษณ์กันกลางทุ่งนาเลยพี่น้องน้ำเต็มเทือกเหยียบแอดจะเหยียบน้ำอยู่พี่น้องน้ำเครื่องแข้งพุ่น
ลุยนะ
สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
แมว
ครับคลิปนี้เราขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องอาจารย์แหล่เนาะครับเนาะก็มาฟังความฝันตีความฝันช่วยกันเด้อพี่น้องเด้อก็อยู่กลางทุ่งนาพี่น้อง มาสัมผัสเป็นกลางทุ่งนาเลยครับน้ำก็หลายพี่น้องเกี่ยวข้าวก็ลำบากครับมีแต่น้ำอ่อนตอนพี่น้องก่อนจะจบคลิปนั้นขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องอาจารย์แหล่พารวยครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ